สวัสดีครับทุกท่าน อิทธิพรมีดหมอนะครับ ก็มาเจอกันตอนเย็นๆนะครับ วันนี้ก็ได้เอามีดหมอหลวงพ่อเดิม มาให้ทุกท่านได้รับชมกันเหมือนเดิมนะครับ มีดหมอหลวงพ่อเดิมเล่มนี้นะครับ เป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้ ความยาวกำลังดีเลยครับ แปดนิ้ว เฉพาะใบสี่นิ้วครึ่ง เป็นมีดที่สวยงามนะครับ แล้วก็กระทัดรัดดีด้วยของหลวงพ่อเดิม กั่นเป็นกั่นทองเหลือง เหมือนจะเป็นทองฝาบาทด้วยนะครับ กั่นของเขา เป็นมีดที่สวยมากนะครับ มีความกระทัดรัด พกพาสะดวก เหมาะสำหรับทำน้ำมนต์ด้วยนะครับ มีดหมอหลวงพ่อเดิมเนี่ย จะเล่มเล็กเล่มใหญ่ทำน้ำมนต์ได้หมดนะครับ แล้วก็ฝักของเขาผมไปรัดหวายให้ใหม่นะครับ เนื่องด้วยของเก่าได้ชำรุดไปแล้วเนื่องจากเวลานะครับ กาลเวลาที่ยาวนาน มีดเล่มนี้อายุเป็นร้อยปีนะครับ มาชมด้านในนะครับ ด้านในของมีดเล่มนี้ลักษณะลวดลายจะเป็นแบบนี้นะครับ จะเป็นลายโบราณ เป็นศิลปะของช่างยุคต้นหรือช่างชาวบ้านนั่นเอง ก็จะมีความสวยงาม มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ มีดหมอหลวงพ่อเดิมยุคต้นมีหลากหลายนะครับ ไม่ได้มีแค่ลายสองลายแต่มีเยอะมากเลย อย่างเล่มนี้นะครับ ลายก็จะเป็นลายเสมาใบโพธิ์ครึ่งใบ เป็นลายของช่างยุคต้นนะครับ การตีมีดก็จะตีแบบอิสระ มีหลายรูปหลายทรง จะไม่เหมือนในยุคกลางและยุคปลายของหลวงพ่อเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นหากไปเจอมีดที่มีลักษณะแปลกๆนะครับ ลักษณะไม่ค่อยเห็น ก็อย่าเพิ่งไปตีว่าเก๊เสียหมดนะครับ อาจจะเป็นมีดแท้ก็ได้เพียงแต่เราไม่รู้จักและก็ไม่ได้เป็นที่นิยมอย่างแพร่หลายเท่านั้นเองนะครับ อย่างเล่มนี้นะครับ ลักษณะใบมีดจะเรียวสวย ลักษณะจะคล้ายๆกับขนของนกนะครับ จะเรียวๆยาวๆ เล่มนี้สวยงามมาก และที่สำคัญผมให้ราคาพิเศษด้วย ถ้าท่านใดชอบนะครับ ก็โทรมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า ห้า เก้า เป็นทั้งเบอร์โทรและเบอร์ไลน์นะครับ มีดหมอของผมไม่มีเก็บปลายทาง ไม่ว่าจะกรณีใดๆทั้งสิ้นนะครับ ทุกท่านต้องแจ้งไว้ก่อน ใจวัดใจครับ ถ้าทุกท่านไว้ใจผมมั่นใจผม ทุกท่านก็สั่งค่อยสั่งซื้อกับผมนะครับ แต่ผมไม่มีปลายทาง ก็ต้องเชื่อใจกันครับ ถ้าท่านเชื่อใจผม ท่านก็ค่อยบูชาไป แต่ถ้ายังไม่เชื่อใจกันก็ดูกันไปเรื่อยๆก่อนก็ได้นะครับ มันระบบนะครับ เป็นระบบวัตถุมงคลของผม จะไม่มีปลายทางนะครับ เนื่องจากผมไม่ได้มีมีดไม่ได้มีมีดหมอเยอะ ถ้าส่งปลายทางไปแล้ว แล้วลูกค้ามาดูที่บ้าน แล้วผมไม่มีให้เขาดูนะครับ ผมก็จะเสียโอกาสไปอีก หรือบางทีถ้าส่งปลายทางไปแล้ว เจอลูกค้าตีของกลับแบบนี้ก็เสียเวลานะครับ เพราะฉะนั้นก็ใจวัดใจนะครับทุกท่าน หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือท่านสามารถมารับมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ หรือวัตถุมงคลของผมได้ที่บ้านโดยตรงเลยนะครับ ผมอยู่ที่กำแพงเพชร ถ้าท่านอยู่จังหวัดกำแพงเพชร ผมสามารถขับรถไปส่งให้ท่านได้ทันทีนะครับ หรืออยู่จังหวัดใกล้เคียงก็สะดวกเหมือนกันนะครับ เช่นนครสวรรค์ หรือจะนัดครึ่งทางกันก็ได้นะครับ อย่างเช่นท่านอยู่กรุงเทพ ผมอยู่กำแพงเพชร เราก็นัดกันนัดเจอกันที่ชัยนาทเป็นต้นนะครับ เจอกันที่ปั๊มน้ำมันอะไรประมาณนี้ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ขอฝากอีกอย่างหนึ่งนะครับทุกท่าน งดถามราคาใต้คอมเมนต์นะครับ ผมไม่ตอบนะ เพราะว่าผมต้องให้เกียรติเพื่อนร่วมอาชีพคนอื่นนะครับ ถ้ามาถามราคากันแบบนี้แล้วนะครับ มันเผลอบางทีราคาผมอาจจะไปตัดหน้าคนอื่นนะครับ มันจะดูไม่ดีนะครับ ก็เลยไม่อยากมีปัญหานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ มีดเล่มนี้นะครับ เป็นมีดหมอหลวงพ่อเดิมยุคต้นนะครับ ด้ามไม้ฝักไม้ความยาว แปด นิ้ว ใบ สี่จุดห้า นิ้ว และที่สำคัญผมให้ในราคาพิเศษด้วยนะครับ ถ้าท่านใดชอบท่านใดสนใจก็โทรมาได้เลยครับผม ก็วันนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจที่ทุกท่านมีให้ช่องเล็กๆของผมนะครับ ขอบพระคุณมากจริงๆครับทุกท่านครับ สวัสดีครับ